เพลินดีอ่ะยินดีเล่นได้ทั้งวันเลยแบบเนี้ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ยินดีจะมาเล่น bubble เขาเรียก bubble วะโอ้นั่นแหละประมาณนั้นแหละ เพราะว่ายินดีเพิ่งซื้อมาใหม่อันนี้ยินดีขอซื้อเองบังเอิญยินดีไปเห็นใน Shopee มายินดีก็เลยบอกว่ายินดีจะเอาอันนี้อยากได้ขอร้องละซื้อให้ยินดีนะคะแม่ก็เลยซื้อมาให้เพราะว่าปกติแล้วยินดีชอบแบบนี้ ยินดีชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่าง bubble ที่เป็นที่ห่อพัสดุมา
ชอบแบบนี้
เอ้ยเล่นดูก่อนอาจจะชอบแบบเก่าก็ได้
หนูจะชอบแบบนี้
มันต่างกันตรงไหนอะคะเขาบอกว่าของเล่นแบบเนี้ยที่อ่านใน Google มาเอาไว้คลายเครียดผ่อนคลายสมองหรือว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ bubble ที่เป็นตัว ห่อพัสดุมาอย่างเงี้ยค่ะแต่อันแบบ original มันก็มันดีนะ แปะแปะแปะอันนี้มันมีเสียงตรงไหน นี่ครับโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสินี่เอาไปใกล้ๆกล้องได้ไหมครับ
ไปทางนี้
เอาไป <laughs> ใกล้ไปลูก <laughs> ใกล้ไปลูกนี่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 เดี๋ยวแม่โชว์ให้ก็ได้มานี้ แบบนี้นี่ที่ดีอยากได้มันมีหลายแบบนะแบบวงกลมแบบสี่เหลี่ยมหรือรูปผีเสื้อรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเอามันก่อน ไอ้ยะ
เวลากดมันก็จะดังปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
จะไปเถอะ
ตั้งแต่ซื้อมายินดียังเล่นไม่หยุดเลย แม่ขอเล่นเนี่ยแม่จะไปจับเล่นปัดมือแม่ทิ้งเลยนี่ของยินดีนะ มันสนุกยังไงลูกบอกแม่ได้ไหมขอจิ้มอัน มาดูของเล่นใกล้ๆดีกว่า หนูแบ่งแม่เล่นบ้างได้ไหมอะครับแม่ก็อยากลองเล่นดูบ้างอะ
แม่
ครับ
เอาที่มันแม่เล่นบอกแปะหน่อย
ปกแปะเอาปกแปะเอาของจริงได้ไหมอ่ะหนูเอาไปเล่นไปสลับกันบ้างได้ปะ
แม่
ให้แม่เล่นอันนี้ <laughs> เดี๋ยวนะยินดีให้แม่เล่นอันนี้ส่วนตัวเองเล่นอันนี้ <laughs> ยุติธรรมสุดๆเลยครับผม
หนู เล่นอันนะ
โอ้ สนุกมากไหม ตกทีกี่นิ้วเนี่ย
งั้นไป ดัน
เนี่ยยินดีเขาก็จะเล่นวนอย่างเงี้ยวนไปวนมาทั้งวัน
ดัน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 
เดี๋ยวเราจะแกล้งจิ้มกันนะคะ อะไรอะไร อะไรห่วง
เอาจากแบ่งคือ
แอนมดขอเล่นด้วยได้ไหม แอนมดขอเล่นด้วยได้ไหม
บ้าง
แอะ ไม่ยอมให้เล่นอ่ะนี่แม่แปลงกายแล้วนะยังไม่ยอมให้เล่นเลยอ่ะงั้นแม่จะเป็นตัวอะไรดีอ่ะยินดีถึงจะยอมให้เล่นอ่ะ ขอให้ไทรเซราทอปเล่นด้วยได้ไหม
ได้
กดแล้วนะจะกดแล้วนะ
มาไปเลย
อ้าวกดได้จริงๆด้วย มันก็เพลินดีเหมือนกันแหละนะ
เป็นเม็ดจิ๋ว
ไม่ต้องแปลงกายเป็นไทรเซราทอปนะยินดีถึงจะยอมให้แม่เล่นนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไทรเซราทอปยินดีเรียกว่าไดโนเสาร์ทอบ
นี่ก็ ทางนี้ก็จะเรื่อง
นี่ฝั่งนี้มีเสียงนะ ได้ยินปะ
ได้ยิน
ยินดีเสียงตอบกลับมาว่าได้ยิน
แต่ว่าอะไร
เพลินดีอ่ะยินดีเล่นได้ทั้งวันเลยแบบเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เริ่ม ใครเร็วสุดใครเร็วสุดเร็วสุดใครเร็วสุดใครเร็วสุดใครติดกัน
ยินดี
เย้ คนละครึ่งแบ่งครึ่งนี้นะใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะ แม่เสร็จก่อนนะ
ดีค่ะ
แม่โอเค บอกเพื่อนๆได้ไหมว่ายินดีสนุกแค่ไหนจากให้คะแนน0 ถึง 10ยินดีให้คะแนนตัวบับเบิ้ลตัวนี้กี่คะแนนครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ล่ะที่โชว์เนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะครับ ให้เท่านี้เลยนะก็คือ10เต็มไงลูก
เย้
เย้ยินดีขอตัวไปเล่นก่อนนะครับสำหรับวันนี้
เอาไปนอนก่อน
bye bye ก่อนนะครับผม
จะเป็น
bye bye อ้าวยินดีหายไปแล้วไม่สนใจแล้วยินดี bye bye ก่อนสิลูกยินดี bye bye ก่อนสิคะยินดีสวัสดีครับ bye bye
บายบายบาย
bye bye สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ มาใหม่นะคะ
ครับผม
ไปเก็บเลย แม่เอาไปเก็บ
สั่งแม่